สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอกันอีกทีนะคะ เย็นวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่จิ๊ดเพิ่งจะลงคลิปไปนะคะ คลิปที่แล้วนั้นน่ะถ่ายทำตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งจะมีเวลาตัดต่อแล้วก็ลงไป แล้วเย็นวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 มีนาก็เลยมาถ่ายคลิปใหม่ถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็จะมาเก็บมะเขือเทศอีกรอบหนึ่งไง คือเก็บทุกอาทิตย์เนาะได้อาทิตย์ละคู่ถัง 10 ลิตรอะแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายทำนะคะ ไม่ได้ลงคลิปเนาะมันรีบเนาะทีนี้ก็ อันนี้ก็คือก่อนเก็บนะ เห็นไหมคะแดงๆนะ จะเห็นได้ว่ามันเริ่มจะไม่เป็นพุ่มสวยเหมือนคลิปที่แล้วแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> เดินลุยเข้าไปเก็บไงคะเดินลุยเข้าไปเก็บทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนาะมันก็เลยจะเริ่มแบบเราเหยียบอะเนาะเราเหยียบเขาอะ ก็เลยเริ่มแบบแห้งๆแห้งๆไปแล้วนะคะ <laughs> อยู่ในพุ่มเขียวๆนี่ก็คือยังมีลูกอยู่นะคะ ในพุ่มเขียวๆไม่ใช่ไม่มีลูกนะมีนะ มันมีเยอะนะคะเขาก็แอบซ่อนอยู่ข้างล่างบ้างอะไรบ้างเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจิ๊ดขอตัวไปเก็บมะเขือเทศสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ค่ะ ไปค่ะ ทุกคนคะจิ๊ดเก็บไปแล้วนะ นั่งเก็บเฉพาะพุ่มเนี้ย ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย ก็เต็มทั้งคูถังแล้วนะคะ ยังเหลืออีกตั้งเยอะที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ เขาซ่อนอยู่ข้างล่างก็มี ดูสิคะ ค่ำแล้วด้วยจิ๊ดก็ รีบนะคะ นี่เดี๋ยวจะรีบเอาไปให้ป้านะ เหลือเยอะอยู่ค่ะเนี่ย ซ่อนอยู่ข้างล่างก็มีเนี่ยเหยียบไปก็เยอะเหมือนกันค่ะเนี่ย โอ้ยหักอีก เยอะค่ะ เยอะจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเนี่ย ดูสิคะ ต้องมาทยอยเก็บไปเรื่อยๆแล้วค่ะเนี่ย จินไม่มีเวลาเก็บไงคะ ก็เลยต้องปล่อยให้เน่าทิ้งไปเลยเนี่ย ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะเนี่ย โอ้ย คือนั่งเก็บแค่บริเวณตรงนี้แหละ เหยียบไปด้วย ก็เหยียบทุกอาทิตย์นั่นแหละค่ะ <laughs> ดู ก็เหยียบไปด้วย เหยียบทุกอาทิตย์ก็คือเก็บไปเกลี้ยงแล้วตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ ก็เนี่ยนะคะ เต็มคู่ถัง 10 ลิตรนะ แล้วก็มีถุงอีกใบหนึ่งนะ ก็อันนี้มันถัง 10 ลิตร คู่ถัง 10 ลิตรอันนี้นะคะ ก็จะเอาไปให้ป้าเขา ตำส้มตำขายที่โรงงานนะคะ แถวบ้านจิตก็มีโรงงานเย็บผ้าอยู่เนาะ ป้าเขาตำส้มตำขายที่โรงงาน แล้วก็ถุงใบนี้ ส่วนถุงโอ้หนักจังเลย <laughs> ส่วนถุงใบนี้นะก็จะเอาไปโรงเรียนนะคะ เอาไปให้แผนกแม่ครัวเขาตำส้มตำให้คุณครูที่โรงเรียนนะคะ โอเค ไปแล้วนะทุกคนรีบค่ะ มีนัดด้วย มีนัดกับตลาดค่ะวันนี้มีตลาดนัด <laughs> จะไปซื้อกุ้งซื้อหมึกเอาไว้สักหน่อยนะ อะไรที่เราไม่มีเราก็ต้องซื้อนะทุกคน โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะ จริงๆอ่ะไม่ได้ถ่ายทุกอาทิตย์ไง ทุกอาทิตย์ก็จะเก็บได้ประมาณนี้ละค่ะ คู่ถัง ก็เอาไปให้ป้าหมด แต่ไม่ได้ถ่ายทุกอาทิตย์ไง เพื่อนๆก็เลยอาจจะยังไม่เห็นเนาะ เอาเป็นว่าก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะรีบด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ